แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาอัปเดตข่าวดีสำหรับกลุ่มที่ยังรอคอยลงทะเบียนกันอยู่นะคะสำหรับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนมาแล้วนะคะ ข่าวดี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังยืนยันเปิดลงทะเบียนกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนในเดือนตุลาคมนี้ ส่วนวันที่ชัดเจนต้องรอนายกรัฐมนตรี นั่งประชุมบอร์ดโครงการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจในสัปดาห์หน้าเคาะอีกครั้งหนึ่ง และเช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม ส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ โดยล่าสุดนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้เปิดเผยว่ากระทรวงการคลังเตรียมเปิดลงทะเบียนโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตสำหรับกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนผ่าน สาม สถาบันการเงินของรัฐ ได้แก่ธนาคารออมสิน ธกส และธนาคารอาคารสงเคราะห์ทุกสาขาทั่วไทย ภายในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ยืนยันนะคะว่ารอบนี้จะไม่เลื่อนการลงทะเบียนออกไปอีก เพราะเป็นช่วงที่ดำเนินการจ่ายเงินให้กลุ่มเปราะบาง สิบสี่จุดห้า ล้านคนเสร็จแล้ว ส่วนกำหนดวันลงทะเบียนที่ชัดเจน ให้รอหลังการประชุมคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจหรือบอร์ด ที่มีนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน ซึ่งมีการประชุมนัดแรกภายในต้นสัปดาห์หน้านะคะ ในส่วนของการลงทะเบียนกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนจะไม่เลื่อนออกไปอีก คาดว่าจะอยู่ในกรอบเดือนตุลาคมนี้ ซึ่งเป็นช่วงที่เคลียร์การโอนเงินให้กับเฟสแรกได้หมดแล้ว ส่วนวันลงทะเบียนใหม่จะเป็นวันไหน ขณะนี้ยังไม่ได้กำหนด ต้องรอหลังประชุมบอร์ดนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจหารือกันก่อน คาดว่าจะเป็นช่วงต้นสัปดาห์หน้า เมื่อคิกออฟแล้วน่าจะทำงานได้ง่ายขึ้น อยากให้รออีกหน่อย นี่คืออัปเดตจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะสำหรับกรอบเวลารับลงทะเบียน กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนั้นจะกำหนดระยะเวลาอยู่ที่ หนึ่ง เดือนเหมือนกับกลุ่มที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ และจะไม่ขยายวันเพิ่มอีก ส่วนการโอนเงินไปยังประชาชนจะดำเนินการผ่านระบบ Wallet ที่อยู่ในระบบกลางของรัฐบาล โดยรัฐบาลจะโอนตรงไปยังบัญชีธนาคารของประชาชนผู้มีสิทธิ์ แต่บัญชีธนาคารจะต้องเป็น สาม สถาบันการเงินของรัฐคือออมสิน ธกส และธอส เท่านั้น ทั้งนี้นะคะ ขั้นตอนก็คือเมื่อลงทะเบียนแล้ว จะใช้เวลาตรวจสอบคุณสมบัติ รวมทั้งใช้เวลาในการประมวลผลไม่นาน ส่วนเงินที่ประชาชนเฟสสองจะได้รับเมื่อไรนั้น ต้องรอความพร้อมของระบบนะคะ มาแล้วนะคะข่าวดี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังแจ้งข่าวดี ยันเปิดลงทะเบียนกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน ภายในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ อัปเดต ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด